สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติรายงานตัวเพิ่มเติมณอาคารรัฐสภา ระหว่างวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึงวันพุธที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องโถงชั้นหนึ่ง อาคารรัฐสภาสอง โดยสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ปฏิบัติหน้าที่สำนักงานเลขาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้รับรายงานตัวของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งเพิ่มเติมจำนวน ยี่สิบแปด คน โดยส่วนใหญ่เป็นอดีตนายทหารและอดีตข้าราชการ ซึ่งในวันพฤหัสที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ จะปฏิญาณตนต่อที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และเริ่มปฏิบัติหน้าที่ทันที ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ มีมติเห็นชอบร่างข้อบังคับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ อาคารรัฐสภา มีวาระการประชุมคือ การพิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ที่คณะกรรมาธิการสามัญพิจารณายกร่างข้อบังคับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ พิจารณาแล้วเสร็จ โดยที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบร่างข้อบังคับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติพศในวาระที่สาม ด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เสียง ไม่เห็นด้วยไม่มี งดออกเสียงหนึ่งเสียง ไม่ลงคะแนนหนึ่งเสียง จากจำนวนผู้เข้าร่วมประชุม หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน ทั้งนี้สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้มีการอภิปรายในหมวด ห้า เรื่องกรรมาธิการมากที่สุดโดยประเด็นในการอภิปรายได้แก่ กรอบอำนาจหน้าที่ การตั้งกรรมาธิการ และจำนวนกรรมาธิการแต่ละคณะ ซึ่งมีสมาชิกหลายคน อาทิ นายสมชายแสวงการ นายวัลลภตังคณานุรักษ์ ได้แสดงความเห็นว่าควรแยกคณะกรรมาธิการความมั่นคงของรัฐ ออกจากคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ จึงได้มีการลงมติเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยที่ประชุมมีมติไม่แยกคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ และการต่างประเทศออกจากกันด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย หนึ่งร้อยสิบเก้า เสียง ไม่เห็นด้วย สามสิบหก เสียง งดออกเสียง สี่ เสียง ดังนั้นการตั้งกรรมาธิการจึงยังคงตามที่คณะกรรมาธิการยกร่างข้อบังคับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติพศเสนอ คือมีคณะกรรมาธิการจำนวนทั้งสิ้น สิบหก คณะ แต่ละคณะมีกรรมาธิการได้ไม่เกิน ยี่สิบหก คน นอกจากนี้ในหมวด สิบ เรื่องการถอดถอนบุคคลออกจากตำแหน่ง มีนายธานีอ่อนละเอียด สงวนคำแปรยติ โดยขอตัดหมวดนี้ออกทั้งหมด แต่ที่ประชุมได้มีมติให้คงตามที่คณะกรรมาธิการยกร่างเสนอ โดยสาระสำคัญของการถอดถอนบุคคลออกจากตำแหน่งนั้น แบ่งออกเป็นสี่ส่วนประกอบด้วย การถอดถอนตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต การถอดถอนการกฎหมายอื่น การให้บุคคลพ้นจากตำแหน่ง การให้ความเห็นชอบบุคคลพ้นจากตำแหน่ง โดยการยื่นถอดถอนนั้นให้เสนอต่อประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และคณะกรรมาธิการสามัญกิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติชั่วคราว จะเป็นผู้พิจารณาเพื่อบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุม สำหรับสาระสำคัญของข้อบังคับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติพศที่ผ่านความเห็นชอบมีจำนวน สองร้อยยี่สิบเอ็ด ข้อ แบ่งเป็น สิบเจ็ด หมวด และบทเฉพาะกาล โดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด